เอาแล้วมาดูผู้ชนะกันบ้างครับผม
ยกสามเหรอเลือดเข้าตาไหม
เพชรชัยนาท
เข้าครับเข้ามีปัญหาเลย
โอ้โห เหรอแล้วเราแล้วเราแล้วเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไงอ่ะ
ใช่ครับ ก็ วงในเราจะดูดีกว่าเขานิดนึงครับ
อ๋อเรารู้เลยใช่ไหมเราเราทำไมถึงรู้
ใช่ครับ วัดความไล่แขนดูอะไร
รู้เลยไล่ไล่แขนเรารู้เลยน้องน้องมวยเขาจะรู้
แตกแตก แตกเพราะหัวหรือว่า
หัวครับหัว
หัวชนนะครับผม
อ๋อหัวช่วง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 จากไงหมดยกไงช่วงเรากำลังจะตีใช่ไหม โอ้ยวันนี้ วันนี้ทำให้ลูกพี่สำเร็จแล้วนะวันนี้นะ
สำเร็จครับแก้ให้ได้ครับ
แก้หน้าได้นะมาสองมาสองคนวันนี้
ตอนตอนแรกตอนแรก ตอนแรกตอนแรกเอ่อตอนแรกเพชรเจ้าพระยาแพ้นี่รู้สึกใจแป้วไหมว่าเราจะกดดันเลยไหม
ก็แป้วนิดหน่อยครับแป้วนิดหน่อย
แป้วนิดหน่อยนะ
ใช่ครับ
ต้องทำให้ได้ใช่ไหมเอาชนะกับชัยนาท
ใช่ครับต้องแก้
โอ้โหวันนี้มาอาชีพเท่าไหร่นี่
อาชีพไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นครับ
หุยห้าหมื่นใครให้เนี่ย
ก็พี่หนึ่งชัยวัฒน์
เอาหนึ่งชัยวัฒน์น่ะ
แล้วก็เซียนมวยทางบ้านเยอะเยอะ
โอ้เยอะเลยนะ
ได้ก่อนชกด้วยไหมน้องชาย
นี่ห้า
อ่าทั้งก่อนชกหลังชกเลยพี่ออส
ห้าหมื่นนี่คือเอ่อเปิดศักราชมานี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหม
เปิดศักราชปีนี้ครับ
โอ้โหสตาร์ทดีด้วยนะ
ครับสตาร์ท
ยังไม่เยอะสุดนะที่เยอะสุดในหลักแสนในวัน
ดี
หลักแสนครับ
นั้นนะ
หลักแสนใช่ไหมตั้งเป้าไงศักราชนี้
ไปไปบ้านให้ได้ครับ
ฮะ
จะไปบ้านให้ได้
ไปวัดเอ้ายังไม่ได้ไปอีกเหรอโอ้ยเก่งๆอย่างเงี้ย
ยัง
อยู่
วันนี้
อยู่สายนี้เดี๋ยวเพชรสายฟ้าพาไปแน่นอนครับผม
นี่ วันนี้เมื่อเมื่อ
ครับเดี๋ยวเพชรสายฟ้าพาไปนะครับผม
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ไปกับท่านสมหมายท่านท่านบอกไงบ้างอ่ะ
ใช่ครับ บอกให้ตั้งใจซ้อมต่อยดี
ท่านไม่ไม่ไม่กระซิบท่านนะว่าขอไปวัน
รอเขาเขาจัดให้
รู้แล้วค่ะ
กระซิบไหม
อยู่แล้ว
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ใช่ไหมเอาละครับผมวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะวันนี้นะอยากจะขอบคุณใครบ้าง
เท่านั้น
ครับก็ขอบคุณ
น้องเอา
เอฟซี
อ่า
ชาวชัยนาทและ
อ่า
จังหวัดใกล้เคียงครับผมทำสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวไฟต่อไปดีกว่าเดิมครับ
อ่า ชัยนาทนี่มีสัญลักษณ์อะไรนะชัยนาท
นกน้ำหรอ
นกใช่ไหมนกไม่นกทุกชนิดเลยไม่
ไม่นี่ นี่เขาไม่ใช่คนชัยนาทรู้สึกว่า
ไม่ใช่นกน้ำ
ใช่ครับ
คนที่จังหวัดไหนครับผม
เอาคนที่ไหน
เป็นคนสุรินทร์ครับแต่มา
เอาคนสุรินทร์เหรอ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์หลายครั้งแล้ว
คนสุรินทร์มาอยู่ที่ชัยนาทเนี่ย
ใช่ครับใช่
อ๋อเอาขอบคุณคนสุรินทร์หน่อยดิเอา
พูดภาษาสวยได้ไหมครับผม
อ่า
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้นะพี่
พูดเขมรได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
พม่าได้ไหมพม่าโอ้คนไทยอยู่แล้วเนาะเอาเอาเอาบอกพี่น้องชาวไอ้สุรินทร์หน่อยเอา
ครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจครับเต็มที่แล้วครับ
แล้ว
เลือดเข้าตานิดหน่อยครับ
โอ้เลือดเข้าตาเลือดอ่ะ
วันนี้แฟนมาไหมครับผม
ไม่ใช่มาครับ
ไม่มาครับผม
อ๋อนี่ขนาดเลือดเข้าตานะโอเคโอเคยินดีด้วยยินดีด้วย
ทำไมเข้าจะขนาดไหนใช่ไหมครับสวัสดีน้องชายสู้ๆนะครับสวัสดีครับ
อ่า
เนี่ยหลังเกมกันเพชรชัยนาทนะครับโดยอาชีพห้าหมื่นบาทขั้นต่ำมาก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับผมมันประนังรายงาน